วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกหก จะมาเล่า เอ่อ ความผิดพลาดอีกครั้งหนึ่ง เอ๊ะ จะว่าความผิดพลาดก็ได้ ความวู่วามก็ได้ การจัดการไม่ดีก็ได้ อะไรก็ได้ ซึ่งรวมแล้วมันก็คือ คือ ยังไงดีล่ะ จะเรียกว่าเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เนี่ย พันธุ์มะพร้าว น้ำหอมเตี้ยใบเตยเนาะ เรากะตั้งใจ ก็คือเรามีพื้นที่เหลืออยู่เนาะ พื้นที่เราจะมีเหลืออยู่ฝั่งนู้นนะคะ ถนนฝั่งนู้นน่ะ จะมีพื้นที่เหลืออยู่ประมาณไร่ <coughs> ไร่กว่าๆ <coughs> ซึ่งมันมีบ่อบาดาลอยู่ แต่เนื่องจาก ทุนที่เราจะทำระบบน้ำน่ะ มันมีไม่มากพอ เราก็เลย ลองใช้เครื่องสูบน้ำผิวดินแบบเครื่องเบนซินเนาะ ซื้อมาแบบ เก้าจุดห้า แรงเลย ซื้อมาเพื่อที่จะ ใช้สูบดู เพราะเราดูใน YouTube อ่ะ คือเขาสามารถที่จะใช้สูบได้ แล้วมันก็คือประหยัดต้นทุนเนาะ เราก็จะใช้เห็นว่ามะพร้าวเนี่ยมันเป็น มันไม่ได้รดทุกวันเนาะ อาจจะรดประมาณอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่ง หรือสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งก็ได้ คือรดให้ชุ่มๆเลยอะ กะว่าอย่างนั้น ก็เราก็เลยซื้อเลย เพราะต้นทุนเราเรามีไม่มากพอ ก็คือไปลองแล้ว ซื้อเครื่องมาแล้ว ซื้อทุกอย่าง อุปกรณ์ทุกอย่างมาแล้วนะ ก็คิดว่าไม่น่ายาก เพราะดูใน YouTube แล้วไม่น่ายาก แต่พอลองปฏิบัติจริงๆแล้ว คือมันทำไม่ได้ มันสูบ มันขึ้น มันขึ้นแป๊บเดียวค่ะ แล้วน้ำมันก็เหมือนมันไหลมาไม่พอเนาะ เพราะบ่อนี้มันเป็นบ่อที่เจาะเก่าทิ้งไว้ เป็นสิบปีแล้วล่ะ เหมือนว่าเรามันสูบมา สูบมาแบบสักไม่นานเลยอ่ะ มันก็คือน้ำมันก็ ก็หยุด น้ำมันไม่ไหล ลองแล้วลองอีก ลองแล้วลองอีก เปลี่ยนจากท่อสองนิ้ว เป็นท่อนิ้วครึ่ง จากท่อสิบสอง สิบสองเมตร เหลือแปดเมตร เออ ลองทุกอย่าง ลด ลดปริมาณ ลด ลดระยะในการสูบ ลดจำนวน จำนวนไอ้ ขนาดของท่อก็แล้ว คือไม่สำเร็จ จนถอดใจแล้วเนาะ ก็เลยทำยังไงล่ะคราวนี้ อุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าที่ว่างที่เราจะลงน่ะ มันไม่สามารถที่จะหาน้ำ หาแหล่งน้ำมาเพื่อลดได้ ก็เลยตัดสินใจ กลับมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ซึ่ง ซึ่งลงไม้ป่า เกือบ จะว่าเต็มร้อยแล้วก็เต็มร้อยแล้วนะคะ ดูสิเนี่ย มันทำไงได้ล่ะ ก็คือไม่รู้จะทำไง ก็คือต้นต้นมะพร้าวมันมารอแล้ว ก็เลยต้องตัดสินใจฝั่งเนี้ย คือเครื่องสูบน้ำมันเนาะ ข้างหลังอะมันมีสระไม่ใช่สระมันมีคลองอยู่ แต่มันก็ ถ้าไหนถ้าหน้าไหนฝนดีๆอ่ะมันก็ไม่เละมันมันก็ไม่แห้งหรอกเนาะแต่ถ้าเกิดปีไหนที่แล้งจัดๆมันก็แห้งเหมือนกัน เนาะก็ถือแต่ว่าก็ยังมีมีแบบ มีคลองอยู่ก็เลยคิดว่าอ่ะมันลงมาปลูกแปลงนี้ก็ได้เนาะปลูกลงปลูกแปลงนี้ก็ได้แต่แปลงเนี้ยลงไม้ป่าไปแบบ จะว่าเต็มร้อยก็แล้วก็ว่าได้นะคะถึงเห็นไหม ปลูกระยะสามคูณสามไปบางทีก็มีแซมกลางไปบ้างบางแถวนะก็คือคิดว่ามันจะเต็มพื้นที่แล้วล่ะแต่ทำไงได้ล่ะมะพร้าวเรามาแล้ว มีมะพร้าวแล้ว ไม่ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง ก็เลยจำเป็นจะต้อง เอามาลงแซมไม้ป่านี่แหละซึ่งเริ่มจากตรงช่วงนี้เนาะเราคิดว่ามันมันแออัดแล้ว มันแออัดมากมายแล้ว ก็เลยจะเริ่ม เนี่ย เริ่มจากแถวนี้ละ ก็กลับประมาณไร่กว่าๆเนาะ เริ่มปลูกแซมแล้วค่ะ แถวละสามต้น ซึ่งถ้าสมมุติว่าไม้ป่าอันไหนมันโตแล้วมันหงำมะพร้าวก็อาจจะต้องเอาออกคือยอมเสียสละแล้ว เพราะตอนนี้คือไม่รู้จะแก้สถานการณ์หรือแก้ปัญหายังไงแล้ว เพราะฝั่งนี้มีแหล่งน้ำเนาะมีน้ำประปาพร้อม นะมีหนึ่งมีน้ำประปาสองมี เรามีเครื่องแล้วข้างหลังมันมีคลองเนาะคือคิดว่าฝั่งเนี้ยระบบน้ำอาจจะง่ายกว่าฝั่งนู้นเพราะฝั่งนู้นมันเป็นบ่อบาดาลฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นนะเนาะ ที่เหลืออยู่ไร่ครึ่งอ่ะ มันมีบ่อบาดาลแต่เราไม่สามารถนำมาใช้ได้น้ำอ่ะก็คือตัดทิ้งไปเลยก็คือเราไม่ไม่สามารถที่จะหาระบบน้ำให้กับมะพร้าวได้แต่ฝั่งเนี้ยเราสามารถหาได้ แต่เราต้องกลายเป็นว่าเราจะต้องมาแซมในไม้ป่า นะคะแล้วก็เลยแซมเป็นระยะหก หกคูณเจ็ด เจ็ดคูณหกสลับกันไปอย่างเงี้ย ซึ่งดูดูแถวไหนที่ว่าดูมันห่างๆอ่ะเราก็จะแซมลงไปเนาะ อย่างอย่างแถวนี้แถวนี้ดูแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่แต่อย่างแถวเนี้ยเออมันเหลือเนื้อที่เยอะ ก็จะแซมไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นการแก้ปัญหาแบบเนี้ย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการผิดพลาดอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งว่าเราวู่วามเกินไปเราใจร้อนเกินไปหรือเปล่า ที่ไปซื้อพันธุ์มาทั้งๆที่ระบบน้ำเรายังไม่สำเร็จ เพราะเราตอนแรกเราคิดว่ามันไม่น่ายากแต่แท้แล้วมันยากสำหรับเราเลยเพราะเรามือใหม่เหมือนเริ่มจากศูนย์เลยเราไม่รู้เรื่องพื้นฐานของเกี่ยวกับการสูบน้ำเลย นะมันก็เลยกลายเป็นแบบเนี้ยนี่คือข้อผิดพลาดอีกอย่างหนึ่ง ปัญหาที่เจออีกอย่างหนึ่งในการ ในการ ทำสวน เนาะมันเป็นเพราะเราบริหารจัดการไม่ดีวางแผนไม่ดีได้ไงก็ไม่รู้แหละ แต่อุปสรรคในการทำสวนนะถ้าเกิดไม่ได้ปลูกไม้ป่านะปลูกเป็นไม้อย่างอื่นที่ต้องการน้ำระบบน้ำนะจะมีปัญหาทุกครั้ง จริงๆเลย ถ้าถ้าเป็นปลูกไม้ชนิดไหนก็แล้วกันที่ต้องการน้ำนะ จะเจอปัญหาและอุปสรรคทุกครั้ง แต่ถ้าเกิดปลูกไม้ป่าปุ๊บจบแล้วจบเลย ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรเท่าไหร่ แต่ก็คือจะเป็นเราเราจะดำรงชีพด้วยไม้ป่าอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ไง มันต้องมีไม้ผลบ้าง เพื่อเป็นรายได้ให้กับตัวเราเนาะ ก็คือ มันก็เลยโอ้ยบางทีก็ท้อจังเลย เพราะเรามันเป็นแบบเหมือนกับคนทำที่ต้นทุนไม่มาก ต้นทุนต่ำอะ ต้นทุนต่ำติดลบด้วยซ้ำเนาะ เหมือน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 ได้มาใช้ไปได้มาใช้ไปอะไรเงี้ย ก็เลยโอ้บางทีก็ท้อท้อเนาะ แต่ก็คือ แต่ก็คือมามาจนถึงจุดเนี้ย ท้อได้แต่ถอยไม่ได้เนาะ ท้อแล้วก็คือนั่งลงมองต้นไม้อย่างเดียวเลย แล้วก็คิดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน อย่างน้อยก็ต้องเอาเขาลงดินไปก่อนแหละ แล้วต้นไม้ต้นไหนสามารถที่จะแบบตัดสางได้หรือว่าขุดล้อมได้ก็จะเอาออกเนาะ เพื่อให้ขยายพื้นที่ให้กับมะพร้าว เฮ้ย เนี่ยแหละค่ะ อยากจะมาเล่าแชร์ปัญหาอุปสรรคและประสบการณ์ที่เจอเนาะ อย่างบางคนที่แบบวางแผนพื้นที่ดีๆ คือมีระบบ ฉันมีระบบน้ำก่อนอันดับแรกเลย วางระบบน้ำดีอันดับแรกเลย จัดจัดแปลงอย่างดีแล้วนะ บอกได้เลยค่ะว่า ทุกอย่างราบรื่นแน่นอน แต่อันเนี้ยติดขัด ติดขัดเรื่องระบบน้ำทุกอย่างทุกครั้งเลย เฮ้ย อยากเอามาแชร์ให้ฟังนะคะ เพื่อนๆ เออ จะว่าสมน้ำหน้าตัวเองก็ ก็ได้เนาะ แค่นี้ละค่ะ จะมาเล่าให้ฟัง